เลขให้เบอร์ได้ปูเพิ่นวางสั้น
ค่ะ
เออ ก็ยี่สิบสี่บาท เออรับถาดเพิ่นถาดแรก
ค่ะ
ถาดที่สองเพิ่นก็ว่าสิบแปดบาทสิวางได้
สิบแปดบาทโอ้
บนเพิ่นบ่ได้ให้เลขเด้เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นให้เลขเด้อ
ค่ะ
อ่าเพิ่นบอกว่าราคาของ
ยี่สิบสี่
อาจสิ จูงจิตจูงใจไปล่องเมืองเขมรฮือลาวฮือญี่ปุ่นก็ไปเบิ่ง
ค่ะ
เก้าบาทสิบบาทก็อาจสิได้อยู่ละวะค่ากาแฟ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เออเอาเอาเอาให้รวยรวยทุกคน
ค่ะ
ทุกท่านนะครับเดินทางมาที่ ปู่ขาวนะครับ วัดบ้านพะเนานะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับฮือฮานะครับ อาจารย์แมวบนล่างเลยนะครับ วันนี้มาที่ปู่ขาว ไม่รู้ว่าพิธีวันนี้ทำอะไรบ้างครับอาจารย์แมว เราไปดูกันครับ อาจารย์แมวเห็นว่ามาที่ปู่ขาวนะครับ อาจารย์แมวจะมาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเยอะนะครับ
น้ำ
ก็ดีจ้ะ
เออบัดนี้ตอนนี้บ่แม่นน้ำแดงได้น้ำธรรมดา
อ่านะครับกำลังทำพิธี
มามากินมากินขอเอาไว้นี่ละให้สร้างเพิ่นผู้เพิ่นมาทางไกลเพิ่นอยากอะเพิ่นกินเอามาเอา
สวัสดีจ้ะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้ ได้ไลฟ์บันไดหมู่บ้านนี่ได้บ่
บอค่ะหนูเพิ่งมาค่ะ
เพิ่งมา โอ้ บ่ได้นำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
โอ้เสียดาย โอ้ทำ โอ้ได้ทำแล้วจ้ะนี่ <coughs> ได้โครงหลังคาเนี่ย สาธุสาธุ
ดีให้แม่บ้านซื้อให้บ่ซื้อให้อีกซ้ำเลขรถเก๋งเจ้าของขี่มาศูนย์หนึ่งสี่ เสียดายแห้ง
เอออย่าของที่เฮ็ดในหน้าที่การงานหยังก็บอกอธิษฐานเอา อืมมันก็สำเร็จอยู่ทุกอย่างอยู่เด้อ จ้ะตอนนั้นก็แนวผู้ลางคนเพิ่นก็อยากเบิ่งอยากได้เนาะ เออ อ่าเพิ่นเพิ่งมาอืมเพิ่นหมานมีแต่ผู้เพิ่นได้นั่นล่ะเพิ่นหมานนั่นล่ะ เอาอันนั้นไปทางใดนั่น
พิธีก่อน
งวดสิฮอดจังค่อยเอาใหม่
แต่งงานกันดนล่ะ
มันแม่นของมี ไหวบ่
จังหวะมีอยู่ดอกผัวมันก็สิมีนั่นล่ะ
ต้องมีเลยครับ
เออต้องถาม
ไปเฮียนมึงไปพุ่นละเขาไปบ้านเออไป
เออไปเฮือนเนาะ
เขาไปแวะเฮียน เบิ่งมื้อเช้าก็ก็ว่าได้กันมาแปดเก้าปีแล้ว ถ้าบ่มีลูก ก็ทวงให้ไปแล้วเพิ่นก็ว่ามีอีหลี
อืม
บักใหญ่หนึ่งจักสิอยู่หม้องใดแล้วหมู่เจ้าเบิ่งเอาเองตั่ว แม่เพิ่นกุมถามว่ามันอยู่ในที่ลับพุ่น <laughs> ก็ไปฆ่าไปฆ่าไผมันก็ได้ตัวครับฆ่าแล้วก็ขอน้ำเพิ่นมันก็ได้ครับ ผมเฮ็ด ให้หลายคนน่ะได้อูคู่อูมาสองไล่ก็ได้ทั้งสองเนาะ ไปเอาหั่นล่ะไปเข้าไปบ้านเด้อไปบ่จะนำไปดอกไป อืมอืมอืมไป
เขาเนี่ยมาก็มาเจอปู่ อาจารย์อยู่ที่นี่พอดีแต่เช้าเลย ครับ เอฟ ซี นะครับรอนะครับว่าทำพิธีวันไหนเดี๋ยวจะดูอีกครั้งหนึ่งว่าอาจารย์ จะทำพิธีวันไหนก็ค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ คือฮานะครับแตกบนล่างเลยนะครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็
ที่บ้ากันมานี่เคยได้เบิ่งใน
หกสี่สี่หกนะครับ
YouTube ในทีวีมันแม่นเพิ่นบ่ล่ะ มันแม่นอีหลีเลขงวดนี้ถูกแท้ ย่านมาผิดคน แม่นบ่
งวดนี้น่าจะได้นางรำเนาะปูเนาะ นะครับปูขาวนะครับ ให้ดูสารปูขาวนะครับ
ถ้าคอยเอามันก็จะได้เองนั่นล่ะครับ
หลังจากที่
คอยไปคอยมามันบ่ให้โลภนะ
ปล่อยเลขมา ขึ้นศาลปู่ก็เข้าทุกงวดนะครับ ศาลปู่ขาว เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ อาจารย์แมวนะครับรอลุ้นอีก นี่ก็ คนก็มาส่วนมากก็ มาจุดธูปขอพรนะครับ ได้ไล่เป็นได้พี่วันที่แล้ว ได้บ่
โอ้ได้บ่หลายหรอกครับ
บ่ไล่บ่
บ่
โอ้
เราพวกหมู่พวกหมู่ก็ได้หลายอยู่
หมูหมูพวกก็ได้หลายอยู่เนาะบนล่างเลยเนาะ
พวกลูกศิษย์อาจารย์เพิ่นบ่ทันให้ดอกเพิ่นกำลังจะให้นี่เอง
ครับ พี่เป็นคนบ้านนี่บ่
ครับ
โอ้ดูแลเป็นอ๋อ ดูแลเตรียมสถานที่มือ
ครับครับดูแลสถานที่อยู่นี่แหละครับ
ปูขาวนี่เพิ่น เพิ่งได้สารงวดนี้เนาะ
ครับ
ครับ
เอาในห้องอาจารย์แล้วล่ะ เออของอาจารย์แล้วเอาใส่รถไว้ เออเออเออ
พ่อใหญ่แหวง
ครับ
ใช้อันนี้ดิใช้ถ้วย
สวยอยู่พ้นข้างพ้น
เอา
เอาถวายอาจารย์เราไปเอาไปเมื่อบ้านให้เรา
เอารวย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  เริ่มเริ่ม
ได้หลายๆดอก ได้สังฆทานก็ได้บ่พอสิสัน ก็สิได้ช่วยอยู่ดอกสันไทย
โอ้
อยู่ได้เซา
คันได้สามตัวตรงๆเนาะ
ขอให้ปู่ขาวสามต้นมาลงเด้อ
เจ็ด
ปู่บอกว่าได้แล้ว เจ๊มาจากทางไหนเนาะเนี่ยเนาะ
ฮะ
มาจากทางไหนจ๊ะ
อยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้ะ
ใกล้ๆนี่อ๋อได้ไลฟ์ไปรายงวดที่แล้ว
ได้ อยู่ดอกสามร้อย
สามร้อยอ๋อจ้ะ พอได้อยู่เนาะ
จ้ะ
จ้ะพอได้อยู่
อ๋อ
ปูขาว แตกลานเลยครับ เอฟ ซี นะครับ
ตั้ง
ปูขาวเป็นให้อีลีเนอร์เนี่ย เอฟ ซี
เจ็ด
ผ่านรางก็ให้เลขนะบนล่างเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ โปรดติดตามนะครับเอสจะติดตามให้ เอฟ ซี ทุกงวดนะครับ
อ่า
อันนี้ปูขาวนะครับ
ครับครับ อีก
เข้าในเข้าใน
มีเคราะห์มีโศกไปหา สี่
เนาะ ดูข่าวนำปกปักรักษาดูแล ทุกคนเด้อ อ้าวด้วยด้วยด้วย เก้าเก้า อืมเพราะว่ามื้อนั้น ว่าสิจุดสิบหกดอกเล่าหาย
อ๋อ
แล้วบัดนี้จุดกาธูปธรรมดา เกี่ยวย้อนกิน คือว่าเฮาเฮาเฮ็ดหยังจะเฮาจุดธูปหอมมันจะได้ส่งกลิ่นบ่งบอกเทวดาฟ้าดินไว้ อืมเก้าดอกเป็นให้ให้ดีๆ ถ้าเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้ขาดให้เขินเด้อให้ไหลมาเทมาทางด้านทรัพย์สินเงินทองก็ดี ให้รวยรวยให้เพิ่นได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อบัดนี้สาธุสาธุ ครับครับครับ บัดนี้มื้อใดสิมา มาเยี่ยมผมอีกบัดนี้
สิมาอยู่พ่อบ้างเมื่อใดล่ะนางสิไม่ให้พ่อเฮ็ดอันนั้น
อยู่อยู่ไส
อยู่คนหาร
อยู่ขุนหาญนี่
ค่ะ
เออให้มื้อว่างๆยังค่อยมา บ่เป็นหยังดอก อันหดน้ำให้ไว้แล้วก็สิไผอยู่
นางก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วสิไปทาง
เออยังบ่เฮ็ดมันมันยากอีหลี
จ้าจ้านางเข้าใจ
แมวนะครับที่ให้เมื่อเมื่อกี้นี้นะครับ เอฟ ซี สดสดร้อนร้อนเลยครับ มีหนึ่งแปดสองสี่กับ เก้าหนึ่งห้านะครับสดสดร้อนร้อนนะครับเลข อยู่ในผลไม้ที่ปู่ขาวให้มาดูนะครับ เพื่อได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับ อาลองดูด้วย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับสดสดร้อนร้อนเลขของปู่ขาว ไปเข้าฝันอาจารย์แมวให้มาเอาเลขที่ผลไม้นะครับ ก็เจอพอดีนะครับอ่ะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยเด้อนะครับสาธุสาธุครับผมรอติดตาม พิมพ์คำว่ารอติดตาม พิมพ์คำว่ารอติดตามนะครับบวงสรวงวันใหญ่เดี๋ยวอาจารย์ไปเอาลงเอาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแอดจะมาถ่ายทอดสดให้ เอฟ ซี ชมทั่วประเทศกันนะครับ พิมพ์คำว่ารอนะครับผม